คุณไฟนี่คุณจะทำอะไรฉันอะ
เยลลี่ต้องการเปลี่ยนถ่ายหัวใจ และฉันก็ต้องการหัวใจของเธอไปให้เขา
คุณไฟแต่ว่าฉันท้องลูกของคุณอยู่นะคะ
ฉันไม่สนเพราะคนที่ฉันรักอะ ก็คือเยลลี่เท่านั้น
ไม่นะ อย่ามายุ่งกับหัวใจฉันนะ
ใครยุ่งกับหัวใจเธอเหรอ
คุณ เออ นี่ ฉันฝันไปเหรอเนี่ย
เลิกนอนแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว วันนี้มีงานเลี้ยงนักธุรกิจเธอต้องไปกับฉัน
รับทราบค่ะ
คุณอยู่แถวนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอไปทักทายแขกก่อน
คนสวยมาทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับ
เฮ้ยนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยอย่าเข้ามานะ สามีของฉันเนี่ยเป็นถึงประธานบริษัทเก้าเก้าหนึ่งเลยนะ
เธอคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆเหรอว่าเธอเป็นใครอ่ะเธอออกจะดังซะขนาดนั้นน่ะ ตั๊กนักแสดง stand-in บทแฟนมืออาชีพแม้คุณไฟเขาน่าจะใช้เงินจ้างเธอเยอะสินะ ลีลาเธอคงจะเด็ดน่าดูเลย
อุบาท พูดจาหยาบคายแบบเนี้ยสามีของฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
เธอก็แค่ของเล่นน่ะใครจะเล่นมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แล้วอีกอย่างคุณไฟเขาทำธุรกิจระดับร้อยล้านกับฉันเธอคิดว่าเรื่องแค่นี้คุณไฟเขาจะโกรธฉันงั้นเหรอ เอางี้ดีกว่า คุณไฟเขาให้เธอเท่าไหร่ฉันให้เธอสองเท่าเลย
นี่เป็นโรคประสาทหรือไงเนี่ย
ชอบความรุนแรงเหรอจ๊ะ พี่ก็ชอบเหมือนกันเอาสิตบอีกสิตบอีกทีนึงพี่ให้แสนเลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
บ้าน่ะพี่ ตรงนี้เนี่ยมันก็โจ่งแจ้งเกินไปอ่ะพอดีว่าฉันไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าฉันเนี่ยมีมุมลับอยู่นะ ไม่รู้ว่าพี่จะกล้าไปกับฉันหรือเปล่า
ไปสิจ๊ะ พี่ทนไม่ไหวแล้วอ่ะไปตอนนี้เลยได้ไหม
ไอ้โง่เอ้ย เดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้าไปเตรียมความพร้อมข้างในก่อนห้ามแอบมองนะพี่
ได้เลยจ้ะ พี่ทนไม่ไหวแล้วจะเบบี เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมันรองประธาน เจ ที พี Group ไม่ใช่หรอ ทำไมแต่งตัวแบบนั้นน่ะ
เฮ้ย นี่แกหลอกฉันเหรอแกกล้าทำได้ไงวะอีนี่โอ้โอ้
ไม่เป็นไรนะ
เออคุณไฟ
สัญญาระหว่างเราผมขอยกเลิก
คุณไฟครับแต่โครงการนี้เราลงทุนกันเป็นร้อยล้านเลยนะครับ
ก็แค่ร้อยล้านเอง ผมให้คุณได้ ก็เอาคืนได้เหมือนกัน
คุณ คุณเจ ฮัลโหลครับคุณเจ
ไอ้โง่ เราสูญเสียโครงการหนึ่งร้อยล้านไปแล้วฉันไล่แกออก
เออคุณเจครับเดี๋ยวก่อนสิครับคุณเจครับคุณเจ
การยกเลิกสัญญาเนี้ยก็แค่เริ่มต้น แต่จากเนี้ยไป แกถูกขึ้นบัญชีดำ
คุณไฟครับแต่อินนี่มันร้ายมากเลยนะครับ
ไม่ต้องมาบอกฉัน ผมรู้ดีที่สุด ว่าตั๊กเป็นคนแบบไหน
ไป สุขสันต์วันเกิดนะ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าชอบเนี่ย ขอบคุณนะ
ตื่นได้แล้วตั๊ก แกเป็นแค่แฟนเช่านะ รอแฟนเก่าเขากลับมา ทุกอย่างก็คงจะจบลง
เป็น stand-in ฉันมาตั้งนาน ลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแล้ว
เหมือนละครไทยเป๊ะ รักแรกกลับมาแล้ว
ฉันให้เงินเธอหนึ่งล้านบาท ออกไปจากชีวิตของไฟซะ
แค่ล้านเดียวเองเหรอคะ คุณรู้ไหมอะว่าคุณไฟเนี่ยเขาให้ฉันเดือนละเท่าไหร่
แล้วเธอรู้ไหมว่าที่เขาให้เงินเธออะเพราะว่าเธอเป็น stand-in ฉันไง
อืม โอเค แต่แค่ล้านเดียวเนี่ย มันน้อยเกินไปอะ
งั้นเธอบอกมันเลยว่าเธอจะเอาเท่าไหร่
อืม สักห้าล้านดีไหม พอดีว่าช่วงนี้เนี่ย อาชีพของฉันมันกำลังเฟื่องฟูอะอ๋อ นี่ ฉันมีสัญญาให้ด้วย ถ้าคุณตกลงตามนี้เนี่ย ก็ช่วยเซ็นแล้วก็โอนเงินให้ฉันเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่เธอจะบ้าเหรอ ฉันจะเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
เอ้า นี่ไม่มีเงินเหรอคะ แล้วจะมาขู่ฉันทำไมเนี่ย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย คิดถึงจัง
อย่าคิดว่าเธอดูคล้ายพี่สาวของฉันแล้วเธอจะมาแทนที่เขาได้นะ
เป็น stand-in ฉันมาตั้งนาน ลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแล้วเหรอ
ฉันจะเศร้าทำไมเนี่ย ฉันเป็นแค่ stand-in อยู่แล้วนี่
ไฟ ฉันกลับมาแล้วนะ
คือตั๊ก
คุณไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ คุณก็แค่จ่ายเงินเดือนให้ฉัน ฉันก็แค่ทำงานให้คุณ ฉันเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ไงคะ
แล้วนี่เธอจะไปไหนอ่ะ
ฉันขอลาออกค่ะ เออเดือนนี้เนี่ย ฉันทำงานแค่ครึ่งเดือน เงินเดือนอ่ะ ฉันเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ฉันไม่อนุญาตให้ไป
ขอโทษนะคะ ถึงแม้ฉันจะเป็นแค่ผู้ถูกจ้างเนี่ย แต่ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกทำงานได้ค่ะ
อยู่ด้วยกันนานขนาดนี้แล้วอะเธอยังเห็นฉันเป็นแค่เจ้านายจริงๆเหรอ เธอไม่รู้สึกชอบฉันบ้างเหรอ
ฉันเป็นคนมีจรรยาบรรณในการทำงานค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันชอบได้เนี่ย ก็คือเงินเท่านั้นค่ะ
แล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราล่ะ
ลืมมันไปเถอะค่ะ มันก็เป็นแค่การแสดงอะ
เป็นไปไม่ได้อะ ฉันรู้ว่าเธอชอบฉัน เธอทั้งเป่าผมให้ฉัน เป็นห่วงฉัน ทำกับข้าวให้ฉัน ในเจ้าของแก้มฉันอีกอะ ทั้งหมดนี้มันคือการแสดงงั้นเหรอ
นั่นก็คือการทำหน้าที่แบบมืออาชีพไงคะ ในฐานะ stand-in มืออาชีพเนี่ย คุณคิดจริงๆเหรอคะ ว่าฉันเนี่ยมีใจให้คุณ ขอตัวนะคะ
ฉันไม่เชื่อว่าเธอแค่แสดงอะ
แก ฉันตกงานแล้วนะ ฉันว่างแล้วอ่ะ พาฉันไปเที่ยวหน่อยสิ
ต้องเป่าผมให้แห้งนะรู้ไหม ไม่งั้นจะเป็นหวัดง่าย
ก็ผมฉันมันยาวอะเป่าเองมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง
งั้นต่อไปเนี้ย ผมจะเป็นคนเป่าให้เอง
ที่ขนาดออกมาแล้วเนี่ย แค่ได้เป่าผมแค่นี้เนี่ย ยังทำให้ฉันร้องไห้ได้เหรอ มีอะไรให้ร้องไห้นักหนาเนี่ย ฉันก็แค่เสียการที่ได้เงินเยอะไปก็แค่นั้นเองอะคนอย่างฉันเนี่ยหาใหม่ได้อยู่แล้ว